เอาแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับมาพบกับผม อีกเช่นเคยนะครับลูกอิสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาอ่านการ์ตูนนะครับทุกคน ผมจะมาเล่นเกมตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะครับ วันนี้นะครับมีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ แม่นางจูจูฉิงของเรานี่เองนะครับทุกคน มันเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ ที่อยู่ในกระเป๋าทุกคนนะครับที่ GM ได้ส่งมาให้ทุกคนได้ เปลี่ยนตัวละครใหม่ให้เล่นกันนะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้มาเปลี่ยนตัวละครใหม่ให้ดูนะครับเพราะ ผมเปลี่ยนไปแล้วแต่ผมจะมาอธิบายให้ทุกคนที่ยังไม่เข้าใจหรือว่า กำลังคิดลังเลว่าจะเปลี่ยนดีไหมนะถ้าเปลี่ยนแล้วต้องอัพวงแหวนต้องอัพนู่นอัพนี่อัพอะไรมากมายใหม่ไหมวันนี้ผมลูกอิสานบ้าการ์ตูนจะมา ไขข้อสงสัยให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับแล้วก็มาทำความรู้จักกันเลยนะครับผมได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับนี่ครับ แม่นางจูจูฉิงของเรานี่เองนะครับ ผมก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับทุกคน เอาละผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ถึงวงแหวนนะครับวงแหวนของผมนะครับ นี่ครับวงแหวนก็จะได้มาเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน พอเรากดเปลี่ยนไปปุ๊บ ผมเปลี่ยนจาก เซียววูเซียวอู กลายเป็นจูฉิงนะครับทุกคน นี่นะครับวิธีการเปลี่ยนวงแหวน จะอยู่ตรงขวามือนะครับที่เขียนว่าเปลี่ยนแมวนะครับ เหลือภารกิจแค่1วันเท่านั้นนะทุกคนถ้าทุกคนคิดจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะครับอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะไปถอดวงแหวนของถังซานนะครับ นี่นะครับผมจะไปถอดก่อน ผมจะถอดให้ทุกคนได้ดูนะครับ เอาสลับกันก็แล้วกันนะครับ นี่ครับผมเปลี่ยนออกแล้วนะครับวงแหวนหมื่นปีของถังซาน เดี๋ยวผมจะเข้าไปเปลี่ยนแมวให้ดูนะครับ นั่นก็คือวิธีการเปลี่ยนวงแหวนของตัวละครที่เรามีอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นของผมเป็นตัวละครของเสี่ยววู ผมก็ต้องเอาวงแหวนของเสี่ยววู มาเปลี่ยนเป็นของจูจูฉิงนะครับนี่ครับ คลิกไปนะครับ เราก็จะได้วงแหวนของจูฉิงหมื่นปีเหมือนกันนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจเลยครับดาวก็เท่าเดิมนะครับ แล้วก็เป็น limited เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างทุกคนไม่ต้องตกใจเลยนะครับ ถ้าคิดแล้วว่าจะเปลี่ยนกลัวมันต้องอัพวงแหวนเริ่มจากศูนย์ใหม่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับมันเหมือนเดิมปกติทุกอย่างเลยนะครับทุกคนสามารถเปลี่ยนกันได้เลยนะครับถ้าใครอยากเล่นจูจูฉิงนะครับ นี่นะครับ ถ้าสมมุตินะครับ สมมุติ แป๊บนึง สมมุติว่าผมซื้อ วงแหวน12,000เวลาไปเปลี่ยนของจูจูฉิง เราก็จะได้วงแหวน12,000มาเหมือนกันนะครับ ทุกคนนะครับ เราจะได้มา12,000ถ้าเราซื้อราคาไหนมันก็จะได้ตัวราคานั้นมา ของมันจะตรงกันนะครับ อย่างเช่นราคา800อาณาเขตแมวนรกของพยัคฆ์ขาว ก็จะเป็น ดาวตกพยัคฆ์นะครับ มันจะสลับกันอย่างนี้นะครับ ทุกคน ผมต้องขอย้ำก่อนนะครับ ว่ามันจะสลับกันอย่างนี้ เดี๋ยวทุกคนจะงงอีก ผมขอเปลี่ยนกลับคืนก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ อะไรทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ พวกอัพเวลพวก skill อะไร เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตีบวก ขึ้นไม่รู้จะขึ้นหมื่นไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ผมจะสอนวิธีการ หาชิปวงแหวนนะครับ ชิปวงแหวนคืออะไร เดี๋ยวทุกคนจะสงสัย ชิปวงแหวนเป็นอะไรที่หายากมาก นอกจากเราจะเติม หรือลงดันประจำวันนะครับ นี่ครับ ชิปวงแหวน มันเป็นอะไรที่หายากมาก ใช้ติบวกตีวงแหวน10,000 100,000นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาตีให้ดูสัก คร่าวๆนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 6,000 นะครับ พรุ่งนี้ผมจะมาสอนวิธีหาที่ทุกคนอาจรู้ และก็ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นแค่ 7,800 นะครับ ไม่เป็นไร วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนแค่นี้นะครับ แค่เปลี่ยนวงแหวน จูจูฉิงนะครับ แล้วผมจะพาไปดูความสามารถของมันนะครับ ด้วยการ <laughs> เข้าไปด่านวิถีนักสู้นะครับ ทุกคน มา เราจะเข้าไปตีกันนะครับ นี่ครับ ความสามารถของจูฉิงก็จะ เหมือนกับเสี่ยววูนะครับ โจมตีตัวด้านหลังนะครับ มีอัตราการโจมตีเป็นอัตรา critical นะครับ นี่ครับถ้าไม่ตาย สู้เขาแม่นาง แม่นางจูฉิง เจ้าสู้เขา เจ้าอย่าตาย อ๋ ไหนๆก็มีหลายคนไหนๆก็มีคนขอมาแล้วนะครับ ผมจะบอกวิธีการเปลี่ยนโค้ดใส่โค้ดเลยก็ได้นะครับ วิธีการใส่โค้ดนะครับ ให้เราดูที่ มุมซ้ายมือของเราตรงรูปค้อนตรงเลเวลนะครับมันจะมีสีขาวๆขึ้นมาให้เรากดจิ้มเข้าไปแล้วก็แลกเปลี่ยนรหัสเลยนะครับ ง่ายๆแล้วก็ใส่รหัสโค้ดแล้วก็กรอกยืนยัน GH5S นะครับ แล้วก็กดแล้วก็กดแลกรางวัลไปได้เลยนะครับทุกคน ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ มาเราจะไปผ่านวิธีนักสู้กันต่อนะครับ โดยการให้แม่นางจูฉิงเป็นคนสังหารพวกมันนะครับทุกคน ส่วนใครนะครับอยากให้ผมทำอะไรให้ดูอีกนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มาเราจะผ่านด่านกันรัวๆนะครับ นี่ครับแม่นางจูฉิงของเรา ไปเขาจะกัดโจมตีตัวด้านหลังนะครับแม่นางจูฉิงของเรา ตอนนี้แม่นางจูฉิงของเราแย่แล้วนะครับ โดนจากการเอาดูเหมือนไม่มีใครสนใจนะครับ เรียบร้อย ชนะไปแล้วนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกอิสานด้วยนะครับผมจะได้หาอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เพื่อมีอะไรใหม่ๆจะได้มาบอกกับทุกคน ทาง กิจกรรม เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปบอกทุกคนมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ทุกคนได้ทราบได้รับรู้กันนะครับ เผื่อทุกคนจะสงสัย หรือเผื่อทุกคนอาจจะงง นี่ครับมันจะมีกิจกรรมใหม่มาเร็วๆนี้นะครับทุกคน นี่ครับ กิจกรรมมหาเทพจุตินะครับมหาเทพจุติ อะไร ชิงบอสข้ามเซิร์ฟนะครับเตรียมพบกับ gameplay มันๆเร็วๆนี้นะครับ นี่ครับกฎกติกาก็จะมีดังนี้นะครับ1นี่คือแผนที่ข้ามเซิร์ฟผู้เล่นที่มีฝีมือใกล้เคียงกันจากเซิร์ฟเวอร์ต่างๆสามารถเข้าได้ทั้งวัน 2. ในแผนที่มีอสูร เทพใหม่หลายตัวหากท้าทายสำเร็จจะได้รับ อะไรนี่จะได้รับรางวัลและเพิ่ม CAP มหาศาล นี่นะครับเร็วๆนี้นะครับ ทาง GM เขากำลังจัด กิจกรรมใหม่มาให้พวกเราได้เล่นกันนะครับ มา เราไปผ่านด่านต่อกันเลยนะครับ ครับ เราจะมาดูความสามารถของแม่นางจูจูฉิงกันนะครับ หลังจากที่ผมได้เปลี่ยน ผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้มาเปลี่ยนให้ดูนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจทดลองเปลี่ยน ว่าผมเองก็กลัวพลาดเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนแล้วค่อยมาทำคลิป เดี๋ยวถ้ามีตัวละครใหม่เข้ามา เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิธีการเปลี่ยนให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับ มา เราจะมาตีผ่านแล้วผมจะไปเปิด อะไรให้ดูแป๊บหนึ่ง อันติแรงอยู่ ต่อไปนะครับ ตัวละครต่อไป ผมว่าผมจะเน้นจูฉิงนะครับ เพราะหนึ่งจูฉิงมันโจมตีทางด้านหลัง มันจะได้ไปโจมตีพวกสาย support ไอ้ทีมที่โหด ผมจะเน้นถังซาน เน้นไอคอนฟ้ากระจ่างเสร็จ แล้วผมจะไปเน้นจูจูฉิงต่อเลยนะครับทุกคน ว่าจูฉิงเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะ ว่าถ้าไม่มีตัว support ก็คือจบนะครับ ทางฝั่งพวกมันก็คือจบเฮนะครับ เอาละส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาบอกวิธีการหาชิปวงแหวนนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้นำเอาไปตีบวกวงแหวนกันเยอะๆเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ